สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Delta Force อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับนะครับในการแต่งปืน K-416 Assault Rifle กระบอกนี้นะครับ ให้นิ่ง นิ่งแบบนิ่งกริบอะนิ่งจนน่ากลัวนะครับ โอเค และนี่คือ scope ของมันนะครับ ทุกคนจะเคยเห็นนะ เวลาที่แบบพวกทหารที่เขาใช้ปืนเนี่ยเขาจะชอบใช้อันนี้นะครับ แล้วอีกอันนึงก็เป็นตัวนี้ ที่มักจะเห็นใช่ไหมที่เขาใช้เป็นประจำอะตามนี้เลยนะ ผมจะไม่อันนี้แล้วแต่เราจะเลือกแต่นี่แบบแค่เพิ่มน้ำหนักเฉยๆอันนี้คือที่แต่งอย่างนี้ได้ก็คือทำให้ตรงเนี้ยมันมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วการดีดขึ้นฟ้ามันก็จะไม่มีส่วนบาเรลอ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยนะฮะผมใส่เป็นนี่เลยฮะ K416 A8 สองอันนี้ผมไม่ใส่ขวากับซ้ายไม่ใส่ ส่วนปลายปืนผมใส่เป็น Phantom นะครับส่วนตัวเนี้ยทุกคนเลือกเอาตามใจชอบเลย อันนี้ไม่ต้องแต่งตามผมก็ได้เอาตามใจชอบเลย เลือกเอา แต่สำหรับเซตปืนผมจะใช้เป็นตัวนี้ ZFSG Magazine ผมใส่เป็น 45 นัด 60 นัด น่าจะไม่ได้ใส่ไปลุยกันเลย let's go ผมมีคลิปที่ผมใส่ holo ให้ทุกคนได้ดู คุมไม่ค่อยจะอยู่ปืนนี้ แต่แต่งอย่างนี้แน่นอนนะฮะ คุมได้สบายแต่งแบบเนี้ย อุ้ย โอ้โห แต่งแบบที่ผมแต่งเนี่ยคุมได้สบายเลย แต่ตายซะละ <laughs> เกือบโดนหัว เกิดมาเพื่อน อุ้ยตัวแรกไม่ตายว่ะ เกือบตาย วู้ หุ้ยโคตรเยอะ ไม่ตายได้ไงวะ ฮู้ แต่งนี้มันเอาเรื่องโอเคทุกคนการที่จะยิงปืนนี้แบบถูกต้องนะครับคุณไม่จำเป็นต้องโยกยิงแบบนี้นะ เพราะมันจะคุมปืนไม่ได้ให้คุณโยกยิงแบบนี้ครับ ลากยาวอย่างนี้ สมมติศัตรูฮะอยู่ข้างหน้า คือคุณต้องติดเป็นนิสัยอ่ะ เนี่ยดูดิ มันจะนิ่งแล้วมันก็จะคุมได้ control ได้ เนี่ยแบบเนี้ย เนี่ย ประมาณนี้ มันเอาเรื่องระยะเนี้ย มันเอาเรื่อง เก็บไป2เจ็บมากอุ้ยนิ่งจริงนิ่งจริง นิ่งมากนิ่งมาก ยืนพอดี สวย โอเคยึดได้ โอ้โห โอ้ ตายเฉยเอ้า ผมปิงแบบ โคตรมหาปิงเทพหัวเขียว นิ่งจัด แต่คือจังหวะที่มันคุมไม่อยู่ที่มันสะบัดออกไปอ่ะ เอ้า อะไรเนี่ยบอทเหรอ จังหวะที่ปืนมันสะบัดออกไปทุกคนเนี่ยเห็นไหม เนี่ยคุมไม่อยู่นะ นะอุ๊ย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  ไม่เห็น นี่แน่ เราแต่งมานิ่งแล้วแต่ว่ามันยังขาดความแรงเพื่อนๆ อุ้ยหลังเข้าไปยิงฟรีไปยิงฟรี ตัวที่2แล้ว ยิงฟรีตัวที่3เกือบตาย สวย สวยจ้า เอา <laughs>
Attention! We've lost half our forces.
เฮ้ย
To attack Charlie 1.
มันปิงอ่ะเพื่อนๆ เป็นบ้าเหรอ เอา C1 ก็เสีย C2 ก็เสีย สรุป ที่พา มาไม่ได้ผลเลยเลย
Allied troops launching an assault on objective Charlie 1.
ที่ทำมาให้นี่ไม่ได้อะไรเลย เฮ้ย ขั้นนี้แล้วเหรอ บ้านอ่ะ
Got heavy losses. Push harder and capture the sector. The objective is being attacked. We must move.
เยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ
We're halfway there. Victory is near.
ชี้
They've nowhere else to run. Final push.
ไม่กลับ ก็แปลกอยู่คนเรา วู้ อุ้ยชั่ว
You've looked better, mate.
วู้
You're lucky to have me.
เข้าท่านิ่งกิบเลย
We've sustained heavy losses, but we must push forward.
<laughs> อุ้ย
Roger that. Artillery barrage incoming. Victory. Objective Delta clear. Give them no room to breathe.
อุ้ย อยู่ข้างบนยิงมาจบเลย ยาบอม <laughs> ไม่รู้กี่ตัวนะเมื่อกี้ จิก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 10 กว่าตัวได้อะ เพจสคอตเฉยไอ้บ้า เนี่ย ปืนนี้ไม่ธรรมดาแต่ว่ามันต้องใช้จังหวะในการเล่นนิดนึงนะ แต่ก็เล่นยากอยู่ดีอ่ะมันก็มีปืน อื่นที่มันเล่นง่ายกว่านี้ แรงด้วย ก็มีนะ